สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องเฮียเองคนบ้านดุงอีกแล้วพี่น้อง ได้เมนูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพี่น้องมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกร้านประจำพี่น้องผักเฮาก็กินกับก๋วยเตี๋ยวคือเก่าเนาะพี่น้องก็มีพริกพริกสดพริกขี้หนูขาดบ่ได้ก็กะปิเฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ลงคลิปเอ่อต่อเนื่องเลยพี่น้องมีแต่ไอ้ลงคลิปสั้นก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเฮียเองแหน่เด้อพี่น้องก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากดติดตามเนาะพี่น้อง มาพี่น้องบ่เว้าหลายเส้นอืดพอดี <laughs> อืดก่อนแล้วพี่น้องเส้นน่ะเพื่อจะได้กินเนาะเปลี่ยนกล้องพี่น้องว่าจะใส่กล้องอันถ่ายแต่เลยมาได้ใส่กล้องโทรศัพท์คือเก่าอืดเลยพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องเส้นอืดก่อนมาพี่น้องแซ่บๆถ้วยใหญ่ๆมาเส้นเล็กพี่น้องอืมขออนุญาตพี่น้องเส้นคืออืดก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยช่วยได้กินมาพี่น้องอืมเป็นไก่ฉีกนะพี่น้องพิเศษเส้นบ่ <laughs> อืมอัดคลิปหนึ่งแต่เสียงบ่มีเลยบ่ได้เอาลงเลยพี่น้องเสียดายอย่างคักถ้าเอาลงก็ย้านพี่น้องว่าเนาะ <laughs> ปานเบิ่งหนังใบ้พู้นแหล้วเนาะพี่น้อง กินกับบรรยากาศฝนริน ช่วงนี้ก็พายุนะพี่น้อง ระมัดระวังกันนี่นะพี่น้อง พายุฮ้อนเนาะ อืม เส้นอืดแล้วพี่น้อง <laughs> กินดูอยู่พี่น้องแต่บ่ได้ลงคลิป เวลาพร้อม <laughs> อืม เส้นเล็กนี่ก็แซ่บ ขึ้นอยู่กับผู้มักเส้นเนาะพี่น้อง สายเส้น อืม ลืมแคบหมู ปากอาจจะเลอะนี่นะพี่น้อง อืม ถ้วยจัมโบ้มาเลยพี่น้อง อืม พริกขี้หนูออกหูทันที อืม พริกขี้หนูออกหูพี่น้อง อืม อืม เหงื่อเริ่มมาแล้วพี่น้อง โหระพาสวยงาม อืม พริกขี้หนูก็คือพริก เขียวๆเลยพี่น้อง ขี้หนูนี่เผ็ดแบบ หวังว่าเสียงคงจะออกเลยพี่น้อง อืมใบโหระพาพี่น้อง เป็นใบกวางตุ้งเอ็นยังก็ ตองกุงมา มาพี่น้อง อือหือ ร้านนี้ หอมบักพริกขั่วพี่น้องบักพริกเผาอะขั่ว แซ่บ หอม อืม อืม พริกขี้หนูออกหูพี่น้อง ถ้วยจัมโบ้เลยทีนี้ อืม สาน้ำก่อนพี่น้อง เป็นไก่ ไก่ดำไก่เหนียว ผสมกันพี่น้อง แซ่บ อืม เอาแล้วนะพี่น้อง เอาไว้จัดสะหลังคลิป เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปพี่น้อง <laughs> เพราะว่ารู้สึกร้อนแล้วพี่น้อง กับ ก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกมะระ แต่บ่มีมะระพี่น้อง มะระหมด พ่อค้าว่าผักหมด แซ่บพี่น้อง เมนูสายเส้นผู้ใดก็ ผู้ใดมากินก็แซ่บอะล่ะพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บบ่มีการเบื่อเนาะ ก็ฝากก็ อ่า ขอขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากดติดตามเนาะพี่น้อง ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้อง ก็อย่าเพิ่งหนีจากกันเนาะ วิไอ้ห่างลงแหน่ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้อง ก็ลงคลิปสั้นอยู่เนาะพี่น้อง เวลามันบ่ค่อยมีแบบ เต็มได้เฮ็ดพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ลง ถ่ายแต่คลิปสั้นลงพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ เว้าหลายแล้ว <laughs> เอาไว้ซดน้ำต่อหลังคลิป เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ไปแล้ว มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ